เอ๊ะ นั่นอะไร เป็นเหมือนอะไรสีขาวๆนะ ใช่ไหม อุ้ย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  โอเค ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Garten of Banban 2 เช่นเคยนะครับ เย้ ซึ่งก็วันนี้เราจะมาต่อกันเนาะ อันดับแรกเราจะต้องเรียกโดรนเรามานี่ก่อน เพื่อที่จะกดปุ่มตรงนี้แหละ ใช่ไหมมันน่าจะเป็นปุ่ม กดไปเลย ถึงไหมน่ะ โอ้ยมันชนน่ะ โอเค มาตรงนี้ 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 โดรนมาเร็ว โอเค เหมือนว่าเราจะต้องชวนโดรนของเราชวนโดรน ต้องให้โดรนของเรามาอยู่ตรงนี้ โอเค ชนไหมน่ะ มันชนน่ะ โอเค คุณไป เยี่ยม <gasps> โอ้ เราจะต้อง เอาโดรนไปไว้ตรงกากบาทเหรอ ตรงนี้ก็มีกากบาทอยู่อันหนึง ไปโดรน เดินชน โด อ่ะ reset โดรนกลับมาก่อน แล้วก็ไปนู่น ไป โอเค อันนี้น่าจะได้ ไปเลย เสร็จแล้วเราก็ต้องเอาโดรนไปไว้ตรง อุ้ย เกือบตก ถ้าตกนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง <laughs> ตายเหรือมั้ง โอเค เสร็จแล้วก็โดรน ถ้าเราให้มันมากดปุ่มตรงนี้ไม่ได้ ก็น่าจะมาตรงนี้ มาได้ไหมเฮ้ย ได้ โอเค แตก เฮ้ย มีอะไร แก้วนี่ ออกไป มีอะไรอยู่บนพื้น คีย์การ์ด สีอะไรอ่ะ เหมือนจะ เอ้า แล้วมันเก็บได้หรือเปล่า ให้มันดูเก็บไม่ได้หรอ มันต้องเก็บได้สิ เอ้า กลายเป็นเราเรียกโดรนมา โดรน ไปตรงนี้ ตรงนี้นะครับ โดรน <laughs> ไม่โดน อ่ะ ขึ้นไป ขึ้นไป เยี่ยม เฮ้ย เก็บได้แล้ว โอ้โห อย่างนี้เลยเหรอ ดูเหมือนว่าจะมีให้ใส่คีย์การ์ดตรงนี้ โอเค ต้องทำอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรนี่ ประตูนี้เปิดได้ปะ เปิดไม่ได้ มันมีที่ให้ใส่คีย์การ์ดอีกหรือเปล่า ก็ดูเหมือนจะไม่มีนะครับเนี่ย เอ๊ะ เสียงอะไร เสียงอะไร โอ้ เดี๋ยวนะ สิ่งนี้คือสิ่งที่เราลงไปข้างล่าง แล้วจากนั้นก็ เจอกับบันบัน โอเค ควรจะไปดีไหมเนี่ย แต่ก็เป็นทางเดียวอะนะ แล้วเขาก็เอาคีย์การ์ดของเราไปแล้ว ฉะนั้นแล้วก็เพิ่งเอากลับมาเมื่อกี้นี่แหละ คีย์การ์ดนั่นแหละ เหมือนว่าเราจะเดินขึ้นไป สู่ตรงนั้น โอเค หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรมาไล่เรานะ โดรน โดรน เรียกโดรนมาก่อนสัญญาณ สัญญาณ มันจะไปไหนอะ โอ้ ตรงนี้ใช่ไหมโดรน โดรนอยู่ไหน ไม่อยู่ เหมือนว่าจะเป็นเขตใหม่นะเนี่ย เปิด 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 ตรงนี้เหมือนมีที่ใส่คีย์การ์ดด้วย แต่ว่าเรายังไม่มีที่ใส่เนาะ โอเค เราเดินมาปุ๊บเป็น เอ๊ะ นั่นอะไรอะ เป็นเหมือนอะไรสีขาวๆนะ ใช่ไหม อุ้ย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  เฮ้ย มันเป็นตัวอะไรบางอย่างแล้วซึ่งเหมือนว่า เขาบอกว่าอย่าข้ามไป เพราะว่ามันจะ เหมือนแบบหลอกเรา ตามันมองหาเราด้วย อันนี้ผมเชื่อเลยว่ามันจะเดินไปไม่ได้แน่นอน ไม่งั้นเรา นี่เจ้าตัวสีเขียวอะ เฮ้ย มีปืนด้วย เหมือนว่าเราจะมีอันนี้ เปิด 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 โอ้โห เฮ้ย สวัสดีครับ อุ้ย <laughs> เก้าอี้กระเด็น ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าเนี่ย มันดูนอนนิ่งมากเลย เอ้า แล้วเราจะเรียกโดรนเรามาเพื่อ เฮ้ย มาเราให้โดรนกลับไปที่เดิมก่อน เฮ้ย ออกมาก็ยังมีที่ใส่คีย์การ์ดอยู่ เหมือนว่าแต่ละห้องเป็น นั่นไงเห็นอะไรสีส้มๆ <gasps> เด็ก ทารก ช้าง ปลา ทีนี้มันมีอะไรให้เราเก็บไหม ไม่มีเลย เฮ้ย มีกระดาษโน้ต มีกระดาษโน้ต กระดาษโน้ตคือ เหมือนเป็นเคสอัปเดต รายงานเคสอัปเดตนะ ซึ่งก็ ขี้เกียจอ่าน เราจะเรียกโดรนมาทำไม ชอบไปเผลอไปกดเรียกโดรนมาเลย โอเค ย้อนกลับไปก่อน เฮ้ย เฮ้ย มีตรงนี้ ชึบ เปิดมา อุ๊ย อันนี้มีคนคีย์การ์ดสีฟ้า ไอ้สีฟ้า สีชมพู โอ้ นี่คือตัวสีเหลือง เอ๊ะ เข็มฉีดยาเหรอ แล้วอันนี้อะไร มีตู้ ซึ่งเราไม่รู้ข้างในคืออะไร แล้วก็อันนี้คือ เขาบอกว่าเราจะต้องใช้อะไรที่มันเป็นแบบ เป็นน้ำ อ๋อ เราจะต้องเอาเข็มฉีดยาเนี่ยมา เอาของ เอาเหมือนแบบ เอาของ เอาอะไรสักอย่างจากตรงนี้ ตรงนี้ยังไม่ได้สำรวจเลย เฮ้ย ตัวสีแดง นี่คือเจ้ามือของเจ้านั่นใช่ไหมเนี่ย โอเค ถูกต้อง มีอะไรอีก มีอะไรอีก สีชมพูตรงนี้ เก็บ ตรงนี้สีส้ม เฮ้ย เหมือนว่าเราจะต้องเก็บอะไรก็ไม่รู้ จากตัวพวกเนี้ย โอเค แล้วก็สีนี้ ไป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  เอาไปวาง ใช่ห้องนี้ไหม โอเค ใช่ใช่ใช่ โอ้โห วางได้ทีละอันด้วย ไป วาง วาง วางให้หมด โอเค ครบยัง มันยังไม่ครบอ่ะ ทีนี้เราต้องทำไง คือมันยังไม่ครบอะครับ เราต้องทำอะไรหรอ ตรงนี้เราทำอะไรได้หรือเปล่า ถ้าเราเรียกโดรนมาจ่อตรงหน้ามันอย่างนี้ได้ไหม มันจะเป็นไรไหม มันจะตายใช่ไหม โดรนอยู่ไหน โอเค เรียกมันมา หรือว่าเราจะต้องเก็บจากตัวนี้ด้วย มาลองดูสิ ไปเลย เฮ้ย เฮ้ย เก็บ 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 โอเค เรียบร้อย กลับไปใส่ กลับไปใส่ โอเค เยี่ยม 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 โอเค ไป กลับไปที่เดิม ซึ่งก็คือตรงนี้ เราจะได้อะไรนะ ครบแล้ว อันนี้เปิดไหม เดี๋ยวนะ จรวดเหรอ แป๊บหนึ่งนะ ผมว่า ตรงนี้มันมีที่ยิง แสดงว่าเราใส่ไปได้ ถูกต้องไหม โอ้โห แล้วจุดที่มันจะยิงนั่นก็คือ เฮ้ย เฮ้ย มันหาย มันหายไปเลย แล้วคีย์การ์ดสีเหลืองอันนี้คืออะไร เราเปิดได้ใช่ไหม เปิดก่อน เปิดก่อน เอา โอเค เปิด เปิด เดี๋ยว ผมว่าเราเปิดทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวเรา <gasps> หมวก ไอเทมอะไรอะไอเทมลับเหรอ นี่มีอะไรไหมเนี่ย โห อย่างมืด มองอะไรไม่เห็น แล้วมันเดินแล้วมันติดด้วย ดูสิ ไม่มีอะไรเลย ของมันมืด มืดแบบมืดมาก ก็คงมีแค่นั้นแหละมั้ง ไม่น่ามีอะไร ไป เข้าห้องนี้กัน อุ้ย ยังจะให้เราใช้คีย์การ์ดอีกเหรอ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย โน้ต ไม่มี โอเค เปิด คีย์การ์ดสีชมพูใช่ไหม <gasps> ใช่ ถูกต้อง คีย์การ์ดสีชมพูไป เราได้ไป area ต่อไปแล้ว โอเค เราต้องเดินข้ามไปนู่นเนี่ย โอเค ตึ๊บ เปิด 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 เฮ้ย ทำไมมันดำ มันมืด <gasps> เรากลับมาที่เดิมใช่ไหม <gasps> ใช่ เรากลับมาที่เดิม คีย์การ์ด ใส่ โอ้ my god เรากลับมาที่เดิม โอเค นี่คือที่เดิมของเรา ซึ่งตรงนี้เราผ่านมาแล้ว ตรงนี้ก็คือเป็นทางเข้าออกของเรา โอ้ย น่ากลัว อุ้ย หวาดเสียวมาก ดูดิ ดูหน้ามันดิ <gasps> แสดงว่า area นี้เรา โอ้ย มันเปิดให้เราเลย มาเราจะต้อง กดมาโอเค ทีนี้ก็เดินไปเลย ชึบ เรียบร้อยเข้ามา โอ้โหมีเสียงจักเลย โอ้โหโดรนเราต้องกดโอเคปุ่มนี้มันยังกดไม่ได้นะครับมันยังเป็นสีอะไรก็ไม่รู้อยู่ มาเรียกโดรนมาตรงนี้มาตรงนี้โดรนมาตรงนี้ มาเร็วๆแล้วเราน่าจะต้องมากดปุ่มนี้ก่อนนะครับ นี่แน่ ไปเลย ตึม โอเคตรงนี้มันก็จะปลดล็อกแล้ว มาเลยโดรนมาเลย เสร็จแล้วเราก็ เอาโดรนกลับไปที่เดิม แล้วก็โอเคมันเป็น pattern ครับเอ้ยเป็น puzzle ด้วย ไปเลยตรงนี้ ชนไหมนะโอ้ชน ต้องเรียกโดรนมานี่ก่อน โอเคดำลงมา แล้วก็ไปนู่นตึม ไปเลยชึบ แล้วก็ย้อนกลับมาตรงนี้ แล้วเราจะได้อะไรอ่ะ ประตูข้างบนก็ยังไม่เปิดเราลืมสำรวจโต๊ะนี้ไป <gasps> นี่ไงเปิดได้แล้วเปิดได้แล้วเปิดได้แล้วขึ้นไปขึ้นไปข้างบนใช่ไหม นั่นไง โอ้ my god นี่คืออะไร เป็นเหมือนห้องโล่งๆเลยอะ แล้วมันเอาไว้ทำอะไร ห้องโล่งๆนี้ เราวิ่งดีกว่า โอ้ใช่ ใช่เลย เราจะต้องใช้โดรน เรียกมันมา แล้วก็เปิดตรงนี้ ตึม โอ้ โดนเอาดีๆสิโดน มาตรงนี้ก็ได้ มาตรงนี้เร็ว ทีนี้แล้วก็คลิกให้มันไปตรงนู้น ตึม เอาได้เอาให้ได้ โอเคน่าจะปลดล็อกตรงนี้แล้วก็ไป โอเคแล้วก็ตรงนี้ไป ตึมประตูเปิด เอ๊ะ ตาอะไรอยู่ตรงนั้น มันคือตาอะไร อู้หูเสียว โอเคมัน จบไว้อย่างนี้แหละให้มันสงสัยละกันเพราะว่ารอบนี้ผม แม้ว่าจะสั้นๆแต่มันก็เหนื่อยเหมือนกันโอเคก็วันนี้เป็นยังไงบ้างครับสนุกไหมครับถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะสำหรับวันนี้เพราะว่า ไอ้ตัวนี้มันดูเหมือนกำลังจะไล่เราใช่ไหมล่ะ ฉะนั้น เพื่อเป็นความปลอดภัย มือผมไม่ไหวแล้ว พักไว้ข้างหน้าก่อนก็แล้วกันเนาะโอเคไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับเย้